<laughs> คนละแปะสองแปะนะก็อย่างน้อยก็ แสดงออกซึ่งความ รักสมัครสมานสามัคคีของชาวตะกางนะครับ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราด เปิดเวทีเสวนาโครงการคนไทยหัวใจเดียวกันที่ตำบลตะกางอำเภอเมืองตราดครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เทศบาลตำบลตะกาง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราด เปิดเวทีเสวนาโครงการคนไทยหัวใจเดียวกัน โดยมีชาวบ้านจำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน เข้าร่วมเสวนาและถกปัญหา และรับฟังการบรรยายโดยดร.สุกรีพืชผักหวาน ที่ปรึกษากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่ง ไขข้อข้องใจให้กับชาวบ้านที่มาร่วมเสวนา และมีเจ้าหน้าที่ทหาร กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราด มาร่วมให้ความรู้ในวันนี้ สำหรับวัตถุประสงค์ในการเสวนาในครั้งนี้ เพื่อเปิดเวทีความคิดให้กับประชาชน ในการปฏิรูปประเทศทั้ง สิบเอ็ด ด้าน เพื่อสรุปข้อคิดเห็นของประชาชน นำเสนอให้คสช.และส่วนที่เกี่ยวข้องทราบ เพื่อเป็นการขจัดข้อขัดแย้ง และเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจของประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้การเสวนามีเจตนารมณ์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนในระดับรากหญ้า และยุติการเคลื่อนไหวของภาคประชาชน อันก่อให้เกิดความขัดแย้งในสังคม สำหรับรูปแบบการจัดเวทีระดมความคิดมีด้วยกันห้ากลุ่มย่อยดังนี้ หนึ่ง กลุ่มปฏิรูปการเมือง การบริหารราชการแผ่นดิน และการสร้างจริยธรรมของผู้บริหารประเทศ สอง กลุ่มการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม และการปฏิรูปการทุจริต คอร์รัปชัน สาม กลุ่มการปฏิรูปการศึกษา และความเหลื่อมล้ำทางสังคม เศรษฐกิจ สังคม สี่ กลุ่มการปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจ การจัดการทรัพยากรดิน น้ำ และป่าไม้ ห้า กลุ่มปฏิรูปด้านข้อมูลข่าวสาร และการปฏิรูปด้านอื่นๆ เช่น ระบบพลังงาน เป็นต้น